สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันมื้อนี้เอาบรรยากาศเช้าเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนามาฝากจ้า ช่วงนี้ก็คิดว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องยามมื้อเช้าหมอกลงจ้าอากาศสดชื่นจ้ะ เป็นจังได้ เอฟ ซี เอ้ยฟื้นไปเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็ยังพิมพ์มาว่าสลบสไลยังบ่ฟื้น ถือเป่าน้ำไปหลายยกพะนะ โอ้ยเนาะจ้ะพี่น้องก็ย้อนบักศูนย์นี่ล่ะมันเฮ็ดสินพี่น้องจ้า หลายผู้หลายคนก็นำตั้งแต่เลขกระแสดังๆก็เลยเป็นจังซี่ล่ะจ้า ก็ยังย้ำคือเก่าเนาะพี่น้องเลขกระแสดังบางเทียมันก็บ่ออกจ้า ทุกอาจารย์เพิ่นก็ให้นำมาเป็นแค่แนวทางพิจารณาเบิ่ง ผู้ลางคนก็ว่าบ่ถูกเลขจักงวดโดนแล้วพะนะสาวบ้านนาเอ้ยว่านั่น ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงล่ะพี่น้องสะสมแต้มบุญแต้มดวงเจ้าของไว้หลายๆค่ะก่อนสิได้ได้เงินเทวดา อย่าสะคิดหลายพี่น้อง กะอันได้เว้าแล้วก็ขอฝากถึง เอฟ ซี เนาะค่ะผู้ เอฟ ซี เพิ่นดีก็ดี ดีพี่น้องจ้า ผู้บ่ดีก็ส่วนน้อยดอกค่ะกะบ่เป็นหยังจ้าแต่กะ ขอความกรุณาเนาะค่ะคันอันใดมันบ่เป็นตาพิมพ์เนาะค่ะอันใดที่บ่เป็นตาโทรไปด่าครูบาอาจารย์เพิ่นหรืออาจารย์ที่เพิ่นให้ตัวเลขมา กะบ่ต้องโทรไปว่าเพิ่นดอกจ้าเลขมีเข้ามีหลุดสาบนากะยังย้ำไว้ให้คือเก่าว่ามันเป็นแค่แนวทางพี่น้องมันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ หลายอาจารย์ก็เว้าสู่สาบนาฟังลางเที่ยก็ให้กำลังใจอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ให้กำลังใจเพิ่นค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้หยังแต่เพิ่นอยากแบ่งปันตัวเลขนำมาฝากมาต้อนแค่เป็นแนวทางจ้ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงละพี่น้องจ้ะเฮาฝืนดวงเจ้าของบ่ได้ดอกเนาะ อันอย่าด่าอาจารย์เพิ่นท้อค่ะสาดากะด่าสาวบ้านนาจ้าบ่เป็นหยังค่ะมาด่าสาวบ้านนาได้โดยตรงเนาะเพราะว่าสาวบ้านนาเป็นคนนำมาแบ่งปัน สาวบ้านนาจะรับไว้เบิดค่ะจะคิดบวกเบิดแต่บ่เครียดบ่ขมให้ดอกจ้าก็รับไว้ถ้าปรับปรุงเจ้าของค่ะแต่ว่าก็อย่าด่าทั้งอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะมิ่นก็ด่าสาวบ้านนาก็ได้จ้าบ่เป็นหยังสาวบ้านนาก็สิยิ้มรับนะคะตลอดจ้ะจะคิดบวกไว้เนาะบ่เป็นหยังค่ะด่ามันบ่เจ็บสาวบ้านนาก็ยิ้มรับ น้อมรับทุกคำคอมเมนต์จ้า เอาพี่น้องกันเว้าหลายก็ว่าเว้าหลายเนาะจ้ะไปตามติดตัวเลขทางคุณละค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขมาชัวร์เก้าเก้าจ้ะทั้งมาชัวร์เก้าเก้าโอ้พี่น้องงวดว่างหันผู้ใดโศกผู้ใดมาน้ำเพิ่นแน่จ้า งวดวังหันเพิ่นให้หกสามศูนย์เด้อค่ะ ตัดเลนก็สิเข้าหกสามสามหกเนาะค่ะ ไปทางล่าง แต่ว่าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แม่นเด้อพี่น้องจ้าเลขหลักปักหลักเพิ่นนี่แม่นแม่นค่ะสำหรับมาชัวร์เก้าเก้า งวดนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลขมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีนี่เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อค่ะห่วมสร้างห่วมแปงเพิ่นอยากให้ร่วมสร้างห่วมแปงทั้งวัดซอยกันห้าบาทสิบบาทได้เบิดจ้าสาบนาจะปักหมายเลขบัญชีทั้งวัดให้เนาะค่ะเนาะซอยกันจ้า เอาค่ะ ฟังชัดๆ ฟังให้เข้าใจ ฟังให้จบนำไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์เนาะค่ะก่อนจะนำไปลงทุนจ้าสำหรับมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นปล่อยมาแล้วจ้า สาบนาได้เอางวดเก่ากับงวดใหม่เปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วก็เขียนกำกับว่างวดเก่างวดใหม่พร้อมเด้อจ้าเบิ่งให้เข้าใจ แล้วก็ฟังให้เข้าใจน้ำจ้าก่อนสินำไปลงทุนจ้า ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี หลักร้อยเพิ่นให้มามีศูนย์มีหนึ่งมีสามจ้า หลักสิบ ให้มามีหกกับเจ็ดเด้อค่ะ หลักหน่วยให้มามีสี่กับห้าจ้า ส่วนโตส่วนตัวที่มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นจับแล้ววินแล้วในนี่ละจ้าเพิ่นจับให้สามตัวเม็ดเดียวแข็งๆคือคู่งวดจ้า เพิ่นจับให้มาที่หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่ เด่นสี่เด้อพี่น้องงวดนี้วิ่งบนล่างสี่ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลจ้า สิบอกเลยว่าเลขมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี เลขเพิ่นน้อยหางแล้วก็แข็งแข็งบ่หลายจ้าจากตาบที่สาบนาปล่อยมาแล้วเลขเพิ่นนี่เดินดี เอฟ ซี ตัวยงสามารถเม่นใต้คลิปมาเว้าได้เลยจ้าว่าเลขเพิ่นแม่นอีหลีจ้าสำหรับมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีตัวเลขบอกบุญ เนาะค่ะ นี่ละจ้ะสี่ตัวเดียวโคโลผู้ใด มีเลขวิ่งแม่นๆก็สามารถเอามาจับใส่เลขวิ่งเพิ่นได้จ้าหรือว่าเบิ่งในหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยก็สามารถมักตัวใดวินเอาในหันเลยจ้าเพราะว่าเลขเพิ่น บ่หนีบ่หนีหนีเลยพี่น้อง ออกคู่งวดจ้ะสำหรับมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีอย่าทิ้งอย่าปะเพิ่นค่ะสำหรับผู้ใดมักตัวเลขก็ได้จ้ะแล้วก็สายวิ่งคือกันจ้า ขอบบุญขอบคุณมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี นำตัวเลขมาฝากมาตอนเป็นสะพานบุญเนาะค่ะหรือผู้ใดเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังเนาะค่ะทั้งใดที่เพิ่นอยากแบ่งปันเนาะค่ะตัวเลข บ่ว่าจะเป็นตัวเลขบอกบุญ ตัวเลขความฝันแม่นๆเลขมีที่มาสูตรหวยคำนวณ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาตอนตาม ไอ ดี ไลน์ที่สาบนาปักให้นี่ได้เลยจ้า เป็น คิว อาร์ Code เนาะค่ะ คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนนี่แหละจ้า สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้แนวทางจ้ากะยังย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้า ใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนสินำไปลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงสูงจ้า อย่าลงทุนเกินกำลังเจ้าของใส่สติก่อนก่อนสินำไปลงทุนพี่น้อง เพราะว่าเวลาเลขออกมาแล้วนี่ ถือเป่าน้ำนี่สลบไปหลายมือพี่น้อง มันเจ็บหนักค่ะ เอาค่ะ เตือนสติเนาะค่ะเนาะ เอาจะย้ำตัวเลขเนาะค่ะ มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกเทียหนึ่งจ้า หลักร้อยเพื่อนให้มามีศูนย์มีหนึ่งมีสามเด้อจ้า หลักสิบเพื่อนให้มาหกกับเจ็ดจ้า หลักหน่วยเพื่อนให้มาสี่กับห้าเด้อพี่น้องจ้า ส่วนเลขที่เพิ่นมักที่เพิ่นชอบส่วนตัวเม็ดเดียวโคโลฟันไปที่หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่ให้ตัดหน้าตัดหลังเล่นน้ำเด้อค่ะ ตัดกลับไปกลับมานี่แหละค่ะ บนรางต่อยไว้จ้า สำหรับเลขวิ่งเด่นบนรางสี่ตัวเดียวฟันขาดจ้า เอาค่ะ มาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้สาวบ้านนาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องจ้าก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข่า สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ